สวัสดีตอนแลงครับผม มื้อนี้ก็ได้บรรยากาศฝนตกปรอยๆ นะครับ กับไอ้ตุ่นคนโก้ มาเบิ่งการใช้ชีวิตยามมื้อแลงของคนปทุมธานีนะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับผม หลังจากเลิกงานมาฝนก็ตก คนก็หาแนวอยู่แนวกินนะครับ ตรงข้ามนี่ก็จะเป็นร้านขายขนมปังครับ ขายขนมปัง เนี่ย ถนนก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวสักหน่อยผมก็จะได้ปิดร้านแล้ว ลูกค้าบ่มีแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศก่อนปิดร้าน สู้ๆ กันไปครับผม มันต้องมีสักวันเป็นของเฮา เดี๋ยวจักหน่อยสิไปอุดหนุนร้านขนมปังเพิ่นอยู่นะครับ ร้าน ก็ขออนุญาตปิดร้านนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดี หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบายครับผม